สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสรุปอันดับล่าสุดนะครับของวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่นในเกมวันนี้ครับ ในนัดล่าสุดในนัดที่ ยี่สิบเก้า ครับ ซึ่งในนัดที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันมากๆ ไม่มีใครยอมใครเลย อย่างทีมท้ายตารางเนี่ยก็ฮึดสู้นะครับ เกือบที่จะเอาชนะทีมหัวตารางไปได้ คือในวีลีกในปีนี้เนี่ยเดาเกมยากมากเลยครับว่าใครจะชนะ เพราะว่าทุกทีมนี่คือเอาจริงเอาจัง และก็ทุกทีมมาดีมากครับ แล้วก็ฟอร์มดีกันทุกทีมเลยครับก่อนที่เราจะไปดูตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยเรามาสรุปผลการแข่งขันในนัดที่ เก้า นัดนี้กันก่อนนะครับ จะเป็นตามนี้เลยสำหรับคู่แรกนะครับก็เป็นทาง เจ ที Marvelous เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง เอ็น ดี ซี Red Rocket นะครับของซารินาโคกะ แล้วก็เป็นทาง เจ ที Marvelous ที่แพ้คาบ้านนะครับ แพ้กับ เอ็น ดี ซี ไป หนึ่งต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ครับ น่าเสียดายมากเลยสำหรับ เจ ที ในเกมนี้ครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้นะครับ แนนทัดดาวของเราเนี่ยก็ทำไปได้ เจ็ด แต้มครับ ตบ ห้า บล็อก หนึ่ง แล้วก็เสิร์ฟเอซไป หนึ่ง ครับ ต่อไปคู่ที่สองเป็นทาง Toyota Auto Body Quincy ของเททยานครับ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเดนโซ แล้วก็สามารถเอาชนะเดนโซไปได้ สามต่อหนึ่ง ครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ครับ ในเกมนี้ถือว่าเตยหัตถยาเนี่ยเล่นดีมากเลยครับ สามารถคว้า เอ็ม วี พี ไปได้ด้วยในเกมนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ โดยหัตถยาทำไป สิบเจ็ด แต้มครับในเกมนี้ ตบ แปด บล็อก หก แล้วก็เอซ สาม ครับ สุดยอดมาก ถือว่าได้ เอ็ม วี พี เป็นครั้งที่สองในลีกปีนี้แล้วนะครับ ต่อไปคู่ที่สามเป็นทางฮิซามิสึสปริงแชมป์เก่าของอิชิอิ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฮิเมจิเทียมบวยสุด และก็สามารถเอาชนะฮิเมจิไปได้อย่างขาดลอย สามเซตรวด ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ต่อไปเป็นโอกายาม่าซีกันนะครับของโมเมนะชาวสุขสด เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง พี เอฟ ยู Blue Cat และก็แพ้กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ครับ มันมากๆเลยสำหรับคู่นี้ โดยโมเมธนชาสุขสดทำไป สิบสี่ แต้มนะครับ ตบ สิบสาม แล้วก็บล็อกไป หนึ่ง ต่อมาเป็นโทเรเอโร่นะครับของมายุอิชิกาวะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคุโรเบะอากาเฟรี่ของบีมนะครับ พิมพิชยาโกกรัม แล้วก็สามารถเอาชนะคุโรเบะของบีมไปอย่างสุดมันเหมือนกัน สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ โอ้โห สุดยอดมากสำหรับคู่นี้ โทเรทีมหัวตารางเกือบแพ้ทีมอันดับท้ายของตารางแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ โดยบีมนะครับของเราก็ทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม ก็คือตบไป ยี่สิบเอ็ด แต้มหมดเลยครับ สุดยอดมากๆเลย ก็จะมีบางจังหวะนะครับที่ถือว่าบีมเนี่ยตบเอาตบเอาแล้วก็ตบไม่ตายสักที แล้วก็สุดท้ายตบประมาณ ห้า ครั้งถึงจะได้แต้มนะครับ สุดยอดมากๆ ต่อไปคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางไซตามะไอโกเมดิสของจ้าจ้าในตอนนี้ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฮิตาชิ แล้วก็สามารถเอาชนะฮิตาชิไปได้ สามต่อหนึ่ง ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับ และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ ในนัดที่ ยี่สิบเก้า ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมวันนี้ จะเป็นตามนี้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวให้เสียเวลาเรามาสรุปตารางคะแนนและอันดับล่าสุดในตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันว่าทีมสาวไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จะเป็นตามนี้เลยครับ สำหรับอันดับที่หนึ่งตอนนี้เป็นโทเรเอโร่ของมายุอิชิกาวะนะครับ หลังจากที่เอาชนะคุโรเบะของบีมไปล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิม ก็แข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ หก มี หกสิบห้า แต้มครับ โอ้โห นำทีมอื่นเยอะมากๆเลยเนาะ อันดับสองเป็นไซตามะไอโกเมดิสนะครับของจาจ้าซานติอาโกนักวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ ตอนนี้ก็ชนะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แพ้ เจ็ด มี หกสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับสองครับ ถือว่าเป็นม้ามืดเลยทีเดียวสำหรับไอเกโอเมดิสในปีนี้ ต่อไปอันดับสามเป็น เจ ที Marvelous ของเนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ล่าสุดนั้นแพ้กับ เอ็น ดี ซี ทีมอันดับห้าไป หนึ่งต่อสาม เซตคาบ้านแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็หล่นลงมาอยู่อันดับสามแล้วนะครับ จากเดิมอยู่อันดับสอง น่าเสียดายสำหรับ เจ ที ทีมสาวแนนมาก ตอนนี้ก็ชนะ ยี่สิบ นะครับ แพ้ เก้า มี ห้าสิบเก้า แต้ม สี่ เป็นเฮซามิสึสปริงแชมป์เก่าของอิชิอิ ชนะ ยี่สิบ แพ้ เก้า เหมือนกัน แต่มี ห้าสิบแปด แต้ม ต่อไปอันดับห้านะครับ เป็น เอ็น ดี ซี Red Rocket หลังจากที่เอาชนะ เจ ที Marvelous ไป ตอนนี้ก็ชนะ สิบเก้า แพ้ สิบ ครับ มี หกสิบเอ็ด แต้ม หก เป็นเดนโซ ชนะ สิบสาม แพ้ สิบหก มี สี่สิบ เจ็ด เป็น Toyota Auto Body Quincy ของเตยหัตถยานะครับ ชนะ สิบสาม แพ้ สิบหก เหมือนกัน แต่มี สามสิบหก แต้ม แปด เป็นฮิตาชิ ชนะ สิบสอง แพ้ สิบเจ็ด มี สามสิบหก เก้า เป็น พี เอฟ ยู Blue Cat หลังจากที่เอาชนะโอกายาม่าของโมเมไป สามต่อสอง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ เก้า ชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบแปด มี สามสิบสอง สิบ เป็นโอกายาม่าซีกันนะครับของโมเมธนชาสุขสด ตอนนี้ก็ชนะ แปด นัด แพ้ ยี่สิบเอ็ด มี ยี่สิบแปด แต้มครับ แล้วก็อันดับที่ถือว่าเสี่ยงตกชั้นสูงมากก็คือ สอง อันดับนี้นะครับ สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบเอ็ด เป็นโคโรเบะอากาเฟเร่นะครับของปีมพิชยาโกกรัม ชนะ แปด แพ้ ยี่สิบ ครับ มี ยี่สิบสาม แต้ม และก็สอง
สิบ
เป็นฮิเมจินะครับของ
เซเลส
เตพลัสนักวอลเลย์บอลหญิงเนเธอร์แลนด์ ชนะ ห้า นะครับ แพ้ ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบ แต้มครับ และนี่ก็เป็นอันดับล่าสุดนะครับ หลังจากที่จบนัดที่ ยี่สิบเก้า ล่าสุดจะเป็นตามนี้เลย สรุปสรุปทีมของสาวไทยเราอย่าง เจ ที Marvelous อยู่อันดับ สาม นะครับ โตโยต้าอยู่อันดับ เจ็ด โอกายาม่าอยู่อันดับ สิบ และโฮโรเบะอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ ส่วนในเกมถัดไปนะครับ จะแข่งในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ก็เฝ้ารอเชียร์แล้วก็รอชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันหรือว่าตารางแข่งเนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้แฟนๆได้รับรู้กันอีกที สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ